สวัสดีครับ ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับ ได้ที่จอดรถแล้วครับ ทีมรถบัสครับ เป็นด้านหลังเวทีครับเคลื่อนกันมาแล้วครับสองคัน รถป๋าโก้กับรถอาจารย์นักดนตรีเคลื่อนกันมาแล้วครับ อัปเดตสถานการณ์ตอนนี้ครับผม เวทีครับ ตอนนี้ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาเนาะพี่น้องเนาะครับ ห้าโมงครับห้าโมงเช้าครับทีมงานบ่หลับบ่นอนเริ่มแล้วครับ เริ่มได้มาประมาณสัก เกือบชั่วโมงแล้วครับ สี่สิบกว่านาทีแล้วครับพี่น้อง เพิ่นเริ่มแต่สี่โมงครึ่งครับ ตอนนี้ห้าโมง ประมาณครับ
แอดมินมีหลายคนแต่เวลาน้อง
นี่ครับ รถป๋าครับ รถธนดลก็มาแล้วครับ นี่ครับผมนี่ครับ แลนด์มาร์คครับ แลนด์มาร์ค ครับผมนี่จุดที่เห็นสาดเสื่อเนี่ยบ่แม่น เอฟ ซี มาปูสาดหลังเวทีเด้ครับ สาดเสื่อนี่คือเป็นจุดที่ลูกๆแดนเซอร์ครับเพิ่น mark ไว้เพื่อจะตั้งเต็นท์เนาะ เต็นท์ศิลปินครับพี่น้องครับ บางคนก็สิเอ้าเพิ่นมาคือมากางเวทีกางสาดหลังเวที
ไก่ไก่แก้วปิยวงศ์เป็นคนร้องบันทึก
ครับผม โอ
แก้วปิยวงศ์เป็นคนร้องบันทึกเสียงแต่ว่า
้ยพอยุทธเราไลฟ์สดแล้วครับผม ไลฟ์สดแล้ว
คนที่เอามาร้องประจำก็คือ คือพอหยุดเอามาร้องเพลงนี้เป็น
นี่ครับเวทีครับโครงสร้างครับขึ้นไปเฉพาะโครงสร้างคือ ขึ้นมาได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้องครับเร็วครับเร็วเร็ว หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ครับช่องใหญ่ครับผมครับเสือขาวๆผมครับช่องใหญ่ครับ การใช้วิไลศิลป์ครับทำงานแล้วครับผม ทำงานแล้วการใช้ครับ ทำงานแล้วครับ ตัวอย่างที่ดีของยูทูบเบอร์ครับผมอาจารย์การใช้ เอาพี่น้องเนาะครับผม ตัวอย่างที่ดีของยูทูบเบอร์เลยครับ การใช้หาแดกดากครับ <laughs> การใช้หาแดกดากว่าสุดยอดครับฉายาเราครับ ฉายาเราครับ พี่น้องครับ พื้นเขาแล้วครับผมพื้นเขาแล้ว ผมว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับโครงสร้างครับ อีกไม่เกิน สี่สิบนาทีครับ ฉาก ครับฉากประดับเขาแน่นอนครับ ครับ นวนครเฮาเล่นเล่นบ่ดึกเด้พี่น้อง บ่น่าเกินหกทุ่มครึ่งตีหนึ่งครับ ครับต้องจบครับจบให้ได้ครับเพราะว่าอยู่ อยู่ที่ชุมชนนะครับเนาะหอพักมันหลายครับ ครับ ออกกัดติด เครื่องรถแล้วครับ <laughs> ไปไกลๆก่อน ออกกัดออกกัดติดเครื่องรถแล้วรถลำโพงครับ รถลำโพงครับ จะเคลื่อนครับเราเลื่อนมาครับตรงที่จุดตั้ง ลำโพงครับ นี่ครับพี่น้องอัปเดตสถานการณ์ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงกว่าๆพี่น้อง สิบเอ็ดโมงกว่าๆเนาะตอนนี้ครับผม ป๋าโก้รายงาน เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับอัปเดตสถานการณ์ครับ ความเป็น ไปได้ถึงการติดตั้งเวที ตอนนี้กี่โมงแล้วได้จักเปอร์เซ็นต์แล้วครับ มีความพร้อมส่ำใดแม่นบ่พี่น้องครับ วันนี้เราแสดงอยู่ที่ข้างปั๊มปตทครับลานข้างปั๊มปตทครับนวนครครับนิคมเป็นอุตสาหกรรมครับเขตอุตสาหกรรมครับ นี่คือจุดนี้คือลำโพงได้จุดแล้วครับ ขั้นนี้ครับ จุดนี้คือได้จุดแล้วครับ กำลังสียกกำลังสีดำลำโพง ครับ กำลังจะดำลำโพงขึ้น เวทีสาวน้อย แป๊บเดียวครับติดตั้งครับระบบทันสมัยครับ เพราะว่าเวทีสาวน้อยนี่ต้องรวดเร็วครับเพราะว่างานการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฤดูกาลหนึ่งครับสองร้อยกว่างานครับ สองร้อยกว่างาน ครับต้องให้มีความรวดเร็วเลยพี่น้องครับ ไม่เร็วไม่ได้เพราะเราแสดงทุกวันถ้าถ้าวันไหนไม่ไม่งานโดดเนาะ นอกจากว่างานใดที่โดด งานโดดหมายถึงว่างานเพิ่นจองไว้แล้วครับพี่น้อง ครับจองไว้แล้วแล้วก็มาบังเอิญครับ ที่เฮาจุดแสดงในห่างไกล ห่างไกลมากๆก็คือเทื่อละคันห้าร้อยกิโลขึ้นหกร้อยกิโลขึ้นก็คือ ก็คือถือว่าวันนั้นต้องมีวันการเดินทางเนาะพี่น้องเนาะ ครับบางเทื่อมันก็เขาจองไว้ ปีสองปีไว้แล้วพี่น้องครับ มันก็ไปเลื่อนเขาบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเขาจองข้ามปี ครับผม เลื่อนมากครับโอกาสเลื่อนเลื่อนเลื่อนนะครับ ครับ งานที่เขาจองไว้แล้วบังเอิญครับ ที่มันขาบดูขาบการอ่านงานของผู้บริหารเนาะ ก็จะอ่านงานครั้งละ รับงานนะ ตั้งเทื่อสิบมือนี่ ห่างกันสิบมือหรือจะมือนี่ครับเบิ่งว่าเราจุดไหนตอนที่งานหลักงานหลักที่มีมีคนจ้างไปแล้วไงครับ เออสมมุติว่ามีคนจ้างไว้แล้วอยู่ อยู่ หมายถึงว่าอยู่ต่างจังหวัดเนาะครับเนาะ มันเกิดเป็นช่วงว่างตอนนั้นบ่มีงานครับ บ่มีงานอาจจะ ก็ต้องโยนงานให้โป๊กเกอร์นะครับเนาะ โยนงานให้โป๊กเกอร์ไปบัตรโป๊กเกอร์ก็ส่วนมากก็จะจัดจัดอยู่ในโซน โซนภาคกลางเนาะพี่น้องเนาะครับ โซนภาคกลาง โซนภาคกลางมันก็จำเป็นก็ต้องต้องได้ขึ้นมาครับพี่น้องครับ ขึ้นมาแล้วครับ เพิ่นก็จะเบิ่งส่วนมากเพิ่นก็บ่อยากให้เดินทางไกลครับค่าใช้จ่ายมันสูงนี่พี่น้องครับ วันไหนที่เดินทางไกลนี่ค่าใช้จ่ายสูงมากครับค่าค่าน้ำมันรถครับ พี่น้องคิดเบิ่งเอาว่า ค่าน้ำมันรถครับรถจักคันล่ะพี่น้องแต่น้ำมันแพงนำตอนนี้ครับ น้ำมันแพงมากเลยครับผม ค่าใช้จ่ายครับ ได้สิค่าเดินทางเนาะพี่น้องเนาะค่าน้ำมันเนาะครับ ต้องเห็นใจผู้บริหารนำครับเพิ่นจะวาง อันนี้ไว้คันบ่จำเป็นอีหลีเพิ่นจะบ่ให้เดินทางไกลครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนาะนอกจากว่าบุ๊กงานที่เขาจองไว้แล้วหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ ครับ มานอนที่หมอลำหมอนอนครับ วงสร้างครับผม นำโดยป๋าเอ็ดดี้ พี่น้องรู้จักดีครับป๋าเอ็ดดี้ครับ ช่องเราคนติดตามหลายเด้พี่น้อง
เอ๊ะไอ้หมอย ไอ้หมอย
ช่องเราติดตามหลาย สวัสดีป๋า แต่จะคลิปแล้วบ่เนี่ย
สองสามคลิปแล้ว
โอ้แน่นอนครับสองสามคลิปแล้ว สองสามคลิปแล้วครับสุดยอดครับ เอาไปเรื่อยๆเนาะป๋าเนาะ
ครับ
สถานการณ์เฮา
เป็นที่ได้เห็นความเคลื่อนไหวมันไปได้แล้วเนาะ
แม่นแม่นครับผมก็ผมก็อัพประจำแต่ว่าผู้ติดตามยังสู่ป๋ายังบ่ได้ <laughs> ยังหน่อยอยู่ครับ เมื่อวานบ่ได้เลยจอดรถจอดไกล ครับพอได้ค่ากับต้มขนมเนาะพี่น้องเนาะครับ ยอดวิวบ่หลายก็เอาหลายๆวิวเอาหลายๆคลิปมาร่วมกันซั่นตั่ว <laughs> ครับผมขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับ รายงานสถานการณ์ตอนสี่โมงกว่าๆให้ เอฟ ซี ได้รับทราบกันคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตามฮักแพงแบ่งปันครับผมสวัสดีครับ